มา 4-1 กันนะฮะ ไม่รู้ว่าซีรอดหรือเปล่า นั่นแน่มีการแอคหรือยากขอโทษครับผมไม่มีครับ ตอนนี้เสียงน่าจะเหมือนคนเมานะฮะ มันจะติดอ่างทำไมเนี่ย ลงไงดีวะ หอดูดาว ลงหอดีกว่า มีตี้หรือเปล่า มีตี้กลางงัดหรือเปล่า ผมอะกล้างัดเขาหรือเปล่า เฮ้ย มีตี้นึง มีตี้นึง จะตายเปล่าวะ พูดไรไม่สุภาพก็ขอโทษด้วยนะครับ นี่อันนี้ แตกหนึ่งสวยพี่สวย แตกอีกสองครับพี่น้องครับ มันเหลือสองตัว มันเหลือสองตัว อีกสองตัวอยู่ไหนวะ จะไหวไหมเนี่ย อุ๊ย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  ไม่ดีครับ ก็มาดีครับ ก็มาดีครับ ต้อง เฮ้ย ตัวสุดท้าย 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 เอามาดิ มาดิ มา มา เอ้า หมดตีแล้วเหรอ อะไรครับเนี่ย ชนะแล้วปากดีไปงั้นแหละ ที่จริงไม่เก่งอะไรหรอก ผมนะ วันนี้ว่าจะเอาสัก 45 คนเนี่ย ทั้งแมปเนี่ย ตอนที่เหลือเนี่ย หยอกหยอก อันนี้ผมอัดคลิปแล้วก็มาอัดเสียงอีกทีนะ เพราะว่าอะไรลืมภาค <laughs> มีไอ้วอให้พี่แลกหรือเปล่า เฮ้ย มีอยู่ มีอยู่ อันนี้แคนผมก็เพิ่งสร้างนะ ใครอยากเข้าก็ติดต่อมาได้นะฮะ เดี๋ยวเอาเฟซเอาอะไรไว้ใต้ลิงก์ เอาไว้ให้ติดต่อ เป็นไรชอบติดอ่างวะเนี้ย ดีดไปเลยก็แล้วกัน ขี้เกียจฟาร์มละ ไล่คิวดีกว่า ฉันจะพาเธอลอยล่องไปในอวกาศที่มีแต่เธอ มีแต่เธอ บ่นอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวลบอันนี้ก่อน โอเค เมื่อกี้กระตุก เฮ้ย คนเหลือ 40 คนอยู่ ได้ 10 คิวก็พอใจละ คนมันหายไปไหนหมด บักปอบ บักปอบ ว้าวเจอแล้วนะฮะ เราจะต้อง ตามเขาไปนะฮะ จะทำเสียงแบบนี้ทำไมเนี่ย ก็ต้องค่อยๆตามนะรอจังหวะรอจังหวะ มันจะมีเฮ้ยแน่ แน่มียิงเรียกมียิงเรียก <coughs> จะตึงเปล่าวะแต่เนี้ยตึงไหมวะ เฮ้ยโดนโดนโดน อ้าวมันนอกอยู่มันมีเพื่อนหัวเตกหัวเตก นั่นไงนั่นไงเพื่อนมันเพื่อนมัน ยิงนกเป็นหนึ่งดอกนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งยิงพี่น้องอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งน้องอย่าเพิ่ง อยู่ไหนวะโรงเรียนเหรอ ช่างมันเถอะเอาตัวนี้ก่อน เอ้า บักปอบมีคนรักมีคนแย่ง อุ้ยเหี้ยเฮ้ย แย่ง เฮ้ยเฮ้ย ว้าว นาย เฮ้ยมันมีเพื่อนเปล่าวะ เพื่อนมันจะมาเปล่าวะใจเย็นใจเย็นใจสู้หรือเปล่า นั่นนั่นแน่ เพื่อนมันเดี๋ยวซ้ำศพ เฮ้ย ซ้ำศพก่อนดีกว่า เราไปเอาของ มันมีไอวอลโอเคมีสองลูก โอ้ไอวอลเรามี11ลูกนะฮะตอนนี้เฮ้ยอย่าเพิ่งยิงน้องอย่าเพิ่งห้าวน้องเดี๋ยวพี่ไปหาน้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงเท้าใครวะ อันไหน เฮ้ย รู้สึกว่าตอนนี้ไอวอลจะสร้างบ้านได้แล้วนะ19ลูก ไหนเราไปหาไอตัวที่โรงเรียนกัน ไม่เอาสิยิงแล้วก็แอบฟันลมไปหนึ่งที รอเธอรอฉันก่อนฉันกำลังจะไปหา เพลงเอียงไม่รู้ก็มาดีครับ อ้าวมันกำลังหนีเฮาเด้อ หนีไม่หนีไม่รู้ที่รู้ๆบอกหนีไปก่อน ไหนมันไปไหนละมันไปไหนเละ อยู่ใส่น้องอยู่เยอะ เฮ้ยสองตัวสองตัว ก็มาดีครับ เฮ้ยมันมาข้างหน้าเอ้ยไปก่อน เรามาแอบก่อนนะเรามาแอบก่อนเราต้องจุกเราต้องจุก จุกแล้วก็สู้มันแน่ยิงไม่โดนไปเลยยิง มันแน่น้องน้องหาพี่ไม่เจอหรอกน้อง เฮ้ยมันเห็นปะวะมันจะโยนเราเฮ้ย ก็มา มาดีครับมาดีครับ หยุด เราต้องซ้ำนะเดี๋ยวมันชุบ เดี๋ยวมันชุบกัน เพื่อนอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย ก็ไม่ดีครับไม่ดีครับ มันเหลือกี่ตัวเนี่ย อ้าว หัวแตกอีกหนึ่งเฮ้ย เออ อันนี้ เฮ้ยมันวิ่งมันวิ่งมันหนี อ้าวหัวแตกครับหัวแตกหมดตีครับหมดตี ว้าว ไอวอ25ลูกว้าว วงบีบแล้ววงบีบแล้วต้องเข้าวงก่อน เอ้ย ใครมันตุ๋ยวะ เอ้าสโคป4ไม่เอา ไปเละวิ่งก่อนเละเข้าวงก่อนเดี๋ยวตายคู่ทำไง ไอ้อย่างน้อยอย่างไรเนี่ย ไปดีกว่าเรา ทุยเราจะไม่เสี่ยง ไปแล้วไปแล้วมันจะตามมาหรือเปล่า เข้าวงก่อน ฮัน ฮัน ฮันแน่สไนด์ซะด้วย กี่ตัวมันนะ อย่าเอาบาเลตมานะ ไปข้างล่างดีกว่า เดี๋ยวหลังเข้านั่นไง พูดไม่ทันขาดคำ เฮ้ยหัว เออ ไม่หัวเว้ยเฮ้ย เรายังอ่อนด้อยนะ เออ ใจเย็น เยอะ ใจเย็น เสียงเท้าใครเนี่ยใครมันโยนระเบิด อันแน่ เอ้า เอ็ม เฮ้ย เอ้ยโปเปล่าโปเปล่าชาย อันไง กว่าจะตาย อุ้ยอุ้ยอุ้ยปืนแล้ว SVD เหรอ เฮ้ย ไม่ตายอีกแล้ว มันบ้าไปแล้ว มันบ้าไปแล้ว มันเกินมนุษย์มานานไปละ มีคนโป มีคนโป ยิงไม่ตาย มันอยู่ไหนวะนะ <coughs> เฮ้ย โควิดแตกอย่างนี้เนี่ย เฮ้ย เอ้า เฮ้ย มันไม่ใช่ละ อ้าว น็อกหนึ่ง น็อกหนึ่ง ทำมันก่อน ทำมันก่อน ไปไหน อีกตัวไปไหนละ อยู่ใส่ มาแน่ เจอแล้ว น้องสาวพี่กำลังมาหา เออ เฮ้ยเฮ้ยลัดลัดลัด นะ พี่นักลัดอันดับหนึ่งน้อง ตั้งไงวะ เดี๋ยวตาย เฮ้ยเหลือ9ตัว9ตัว เอ้าเฮ้ย เฮ้ยอีกนิดเดียว อะไรครับเนี่ย เฮ้ยมันตุย นี่เหรอ หน้าก็มีหลังก็มา โอ้ my god จะเอายังไงวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้วอลพี่เยอะน้องไอ้วอลพี่เยอะ เฮ้ยเฮ้ยมันจะเอาเว้ยเฮ้ยมันจะเอา ก็ไม่ดีครับพี่มีระเบิดน้อง เอา น็อกระเบิดอีก วงบีบข้างล่างอีกเสียเปรียบ เล่นระเบิดอีก ดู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 มัน โอ้โห ทำแผล ประกอบ ใหญ่เลย ดูซิว่าเราฆ่าไปกี่ตัว ว้าว 15 ตัว damage 6,000 ขอบคุณที่รับชมนะครับ บ๊ายบาย ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ